สวัสดีทุกคนค่ะ ในวันที่ไม่เหมือนเดิม รายการรอบรู้สู้โควิด สิบเก้า เกาะติดเสียงตามสาย จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข จะช่วยสร้างความรู้ ความเข้าใจให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย ใช้ชีวิตวิถีใหม่ ได้อย่างปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ปกปิด ปิดบัง หลบซ่อน คุณกำลังทำร้ายประเทศและคนที่คุณรัก จากการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ส่วนหนึ่งมาจากมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ปกปิดการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในการสอบสวนโรค ทำให้ไม่สามารถหาผู้มีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อได้ ทำให้รัฐบาลต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน ซึ่งส่งผลกระทบในการค้าขายธุรกิจทุกประเภททำให้เศรษฐกิจของประเทศเสียหาย มีผู้ป่วยเกินกว่าที่ระบบสาธารณสุขจะเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักเป็นผู้ป่วย คุณคือผู้ช่วยให้เชื้อโควิด สิบเก้า ไม่แพร่กระจายไปทั่วประเทศ เมื่อคุณเป็นผู้ป่วย บอกข้อมูลการเดินทางโดยละเอียด พบหรือสังสรรค์กับใคร มีเพื่อน คนรู้จักที่เดินทางมาจากทำงานจากต่างประเทศ ไม่เข้าระบบการกักกันโรค ไม่หลบหนี ไม่ปิดบัง เมื่อคุณอยู่ในพื้นที่ควบคุมโรค การสอบสวนโรคเป็นความลับ มีผลเฉพาะการติดตาม ผู้มีความเสี่ยงโรคเท่านั้น คุณทำงานในโรงงาน สถานประกอบการ ร้านอาหาร เมื่อคุณพบเพื่อนร่วมงาน เข้าทำงานโดยไม่ผ่านการเข้าเมืองถูกกฎหมาย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ซึ่งจะเก็บข้อมูลเป็นความลับ เพราะหากพบมีการระบาด ที่ทำงานของคุณอาจต้องปิด และคุณอาจต้องถูกกักโรคไปด้วย หากไม่สบาย หรือเพื่อนคุณไม่สบาย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ หรือเจ้าของที่คุณทำงาน เพื่อส่งต่อให้แพทย์ดูแลคุณ ดูแลสุขอนามัยอย่างเคร่งครัด ใส่หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการพบปะสังสรรค์ ไม่อยู่ในที่ที่มีคนจำนวนมาก ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไม่บ้วนน้ำหมาก หรือน้ำลายในที่สาธารณะ เว้นระยะในการพูดคุย หรือต้องนอนร่วมกัน อยู่ในที่โล่ง อากาศถ่ายเท เพราะเราไม่รู้ว่า เพื่อน ญาติ ครอบครัว หรือคนรักไปสัมผัสผู้มีความเสี่ยงในการแพร่เชื้อหรือไม่ สิ่งสำคัญคือ ความไม่ประมาท และดูแลสุขอนามัยตนเองอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณห่างไกลจากโควิด สิบเก้า รักตัวเอง รักเพื่อน รักประเทศที่คุณทำงาน ไม่ปกปิด ปิดบัง หลบซ่อน เท่ากับคุณทำให้ประเทศไทย ห่างไกลโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจก้าวหน้า มีเงินทองใช้ทั่วหน้าทั่วกัน สวัสดีค่ะ รับข้อมูลข่าวสารและคำแนะนำได้จากรายการรอบรู้สู้โควิด สิบเก้า เกาะติดเสียงตามสายจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข โทร ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า โทร หนึ่งสี่สองสอง สายตรง ยินดีให้คำแนะนำนะคะ